อยากเพิ่มยอดขายให้กับทีมของคุณทำตามนี้นะครับ เชื่อว่าคนที่ฟังอยู่อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าคนที่มีทีมใหญ่ๆใช่ไหมครับ หรือกำลังสร้างทีมอยู่ก็ได้ครับ ในฐานะที่โอป้านะครับผ่านประสบการณ์มาก่อน สิบสี่ ปี ในฐานะนักวางกลยุทธ์ครับ แล้วก็ผู้บริหารการขายปลีกและขายส่งในองค์กรชั้นนำนะครับ เราทำงานกับทีมมาเยอะมากๆครับ และแน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่ทีมจะต้องเจอคืออะไรครับ ลูกค้าปลายทางของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณอยากให้ทีมคุณมีเป้ายอดขายสูง ข้อหนึ่งครับ เราอาจจะให้รางวัลกับเขา เช่น รางวัลทางตรงและรางวัลทางอ้อมนะครับ ทางตรงคืออะไรครับ สิ่งที่เขาต้องการ เช่น เฮ้ย เขาอยากจะได้เงินสด เขาอยากจะได้ค่าคอมแยก เราก็ทำให้กับเขานะครับ ที่เขาเนี่ยพึงพอใจ หรือว่าอาจจะเป็น voucher ไปช้อปปิ้งก็ได้ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโอป้าก็ทำ voucher ให้เขาไปช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับ และสิ่งสำคัญต่อมานะครับก็คือว่าหากคุณเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยอยากจะได้อะไรกับร้านค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ทุกคนเวลาทำงานกับร้านค้าเขาอยากได้ยอดขายใช่ไหมครับ แต่เขาไม่มีอะไรไปต่อรองกับร้านค้า รางวัลทางอ้อมโอป้าก็คือถ้าเขาทำยอดได้โอป้าก็จะ support ของแถม หรือว่า support event marketing support เอ็ม ซี support พี ซี support งบการตลาด อันนี้เป็นต้น นั่นคือรางวัลทางอ้อมครับสำหรับคนที่ achieve เป้าหรือว่าถึงเป้านะครับ เพราะฉะนั้นหากคุณเองมีทีมเนี่ยการให้รางวัลเนี่ยก็ต้องดูว่าจะเป็นรางวัลส่วนตัว หรือว่าอาจจะเป็นรางวัลทางอ้อมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับก็คือรางวัลความพึงพอใจโดยส่วนรวม ที่ทำให้ทีมคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีครับ ตอนที่โอป้าอยู่ในองค์กรนะครับก็พาทีมเนี่ยปาร์ตี้เนี่ยทุก สาม เดือนทุก หก เดือนครับมีกิจกรรมนะครับที่คนทุกแบบเนี่ยสามารถที่จะมาเข้าได้ครับตั้งแต่ระดับล่างระดับกลางระดับบนแล้วก็หลายๆแผนกนะครับทำให้เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็เป็นรางวัลชีวิตพวกเขา คือทุกคนสนิทกันอ่ะมันเหมือนรางวัลชีวิตที่ทุกคนได้กินเที่ยวหัวเราะกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทุกคนสนิทกันมันทำงานกันง่ายมากเลยครับและข้อที่สองครับต้องเช็คตัวเลขอยู่เสมอ หากคุณเนี่ยมีทีมขายไม่ว่าจะขายเองหรือเป็นผู้บริหารการขายเป็น supervisor เป็นผู้จัดการอะไรก็แล้วแต่ หากคุณเนี่ยไม่ทำงานกับ fact นะครับหรือข้อมูลตัวเลข อันนี้ยากมากครับที่คุณจะเพิ่มยอดขาย อย่างโอป้านะครับมีการดูยอดเนี่ยรายวันตอนเช้าตอนเย็นนะครับแล้วก็รายไตรมาสนะครับและสิ่งสำคัญเนี่ยทีมต้องเข้ามาประชุมนะครับทุกสัปดาห์ครับหรือบางครั้งก็ทุกสองสัปดาห์นะครับเพื่อที่เราจะเช็คยอด ถ้าเราไม่ไปเองไม่เจอกันเราก็ใช้ไลน์นะครับในการคุยกัน การเช็คยอดจะช่วยคุณรู้ว่าตรงไหนเนี่ยมันติดจะได้ support การตลาดเข้าไปโอเคไหมครับและข้อที่สามครับอยากจะให้ยอดขายเพิ่มขึ้น ฟังเสียงในทีมคุณบ้างครับว่าเขาต้องการอะไร เขาเองเป็นคนที่อยู่หน้างาน คุณเองเป็นผู้บริหาร เช่นตอนนั้นนะโอป้าก็เป็นผู้บริหารโอป้าก็ต้องฟังเขาว่าเขามีปัญหาอะไร พอฟังทีมเล่าให้ฟังครับโอเค ปัญหาเธอมี เอ บี ซี ใช่ไหม แล้วเธอต้องการ support อะไร จะช่วยให้ยอดขายเธอโตขึ้นโอเค อยากจะได้งบการตลาดเพิ่มหรอ หรืออะไร หรือว่าเอ่อ route มันถี่เกินไปก็แก้ครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราอย่าเอาแต่สั่งสั่งสั่ง แต่เราต้องดูเลยว่าทีมเนี่ยต้องการอะไร เขาเจอปัญหาอะไรในหน้างาน และคุณจะได้แก้ไขปัญหาถูก นักขายนะครับไม่ใช่แค่นักสร้างปัญหาให้ลูกค้า แต่นักขายโดยเฉพาะหัวหน้าทีมขายเนี่ยต้องเป็นนักแก้ปัญหาให้กับทีมด้วยนะครับ ยอดขายจึงจะโต และเชื่อว่านี่เป็นไอเดียที่เป็นประโยชน์ครับจากประสบการณ์ของโอป้า สิบสี่ ปี เจ้าของธุรกิจเนี่ยใครชอบไหมใครชอบพิมพ์ชอบให้หน่อยละกันนะครับโอป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ